ลาวซาวพุทธเนาะพี่น้องเนาะ
สิบสอง
เอ่อถือศาสนาพุทธว่า
สิอ่านเบิ่งก่อนอยู่ห่มเมืองย่อมนี่แหละ สักคติบั้นเป็นกันหายโศกพุ่นนะ หกนอ กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้ออ่ะมื้อนี้ก็ขึ้นปีใหม่ลาวไทยเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อมื้อนี้ทางสาวบุญมาเปิดคลิปขึ้นมา ก็มีทางเพิ่นประกาศอยู่ทางหน้าบ้านเนาะแต่บ่ฮู้ว่าอีหยังทางสาวบุญกำลังเฮ็ดกินอยู่ในครัวอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าเห็นทางเพิ่นประกาศมาว่าสงสัยเพิ่นสิมา แผ่บุญศีลกินทานเนาะ อ่ะเดี๋ยวเฮาสิไปหมู่ ว่า มีหยังแน่พี่น้องไอ้ผู้ทางโศกไส้กะอาปีปีใหม่นี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้สบุญบ่ได้ออกไปทางใดพักผ่อนอยู่ในบ้านเนาะก็มีลูกชายน้อยนำนี่เพิ่นสิถ่ายคลิปเด้นี่พี่น้องเอ้ยอ่ะขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจสบุญเด้อพี่น้องเด้ออ่าติดตามเบิ่งชมนำกันพี่น้องว่าเพิ่นมาหยังทางหน้าบ้านเนาะมาจากบ้านใดเมืองใดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าได้งาแทน้แสง
โอ มาจากบ้านใดเมืองใดเด้อันนี้อะ เป็นตากล้องเด้อเว้าไปตัวทีบเด้อป้าเอ้ย
คุณธรรม
อื
อ่าขอให้อายุทั้งบุญเป็นคนในโลก
ม ว้าวมาแต่บ้านเฮาเองบ่อันนี้สบายดีเด้อโอ้
สาธุอายุสุขภาลัง
เด้อเด้อเนาะมาโมกัน
อายุมันทำความมัน
คิดว่ามาแต่บ้านใดเด้อันนี้
ทรัพย์สมบัติทั้งปวงเป็นต้นว่าแก้วเก่าให้หลังเข่ากูสู่แนว
โอ้
สุขนั่นกายสุขเลือล้นเกินคนทั้งโลกเด้อเป็นญาติโยมเด้อ
ป้าเด้อ
อ่าความทุกข์โศกห่างเว้นเว้นหายอย่าให้มี
โอเค ทางสาวจีน
ให้สุขจีรุ่นเออ ให้เจ้าเรือเฮงเจ้าหานคือตาซ่าในหนังมันดังป้ายสามสร้างเพิ่นว่าคือกับนุ่งนางหลาวิสาขาหน่อยนอก็ให้เพิ่นตั้งสี่ข้อที่มันกลุ่ม
อืมโมบะ เพิ่น เอาทางเมียสะอาด
มาเรื่องบานเด้
สร้างเตี้ยได้โดย
อสาธุอายุวันโนสุขังภารัง
โอ้ โหทางสว่างเพิ่น <laughs> โดยเอาหลายๆเด้อสว่างเอ้ย เออ
อะโหล
ให้ร่ำให้รวยบ่อยช่วยจักเทื่อบ่
อาจจะสั่นเนาะเออก็มีทาง เออญาติพี่น้อง เออบ้านโคกใหญ่ว่าซั่นเนาะเออก็มีมากหน้าหลายตาว่าซั่นเนาะมาเออจากเออทางเหนือทางใต้เออทางไกลทางไกลว่าซั่นเนาะเพิ่นก็ได้
มาจากบ้านโคกปลาวายพี่น้องทางบ้านเบาต้าเนาะ
เออมาบริจาคทานเนาะอุปโมทนาทานเออก็มีมากหน้าหลายตาว่าซั่นเนาะอาจจะสั่นผู้ขาเองว่าซั่นเนาะสิได้
ใส่รถไถมาได้พุ่นน่ะ โอ้เฮ้ย
อวยใส่ให้พร
ป้าป้า
อาจจะสั่นพวกซุ่มลุงซุ่มป่าเอาอาป่านาเปล่า พากันโม่มือนีให้ดีแท้กูสู่คนขอให้ลูเลื่อนล้นกุศลเพิ่งเสวยบุญเด้อพี่น้องเด้อขอให้นำเป็นพื้นส่วนบุญของเจ้าทั้งหลายหน่อยใหญ่ขอให้ลูลาบได้โดยดามดังกัน
โดย
พุงหมูพ้อยไพ่พยานหายให้ลบหลีกกายาเด้อพี่น้องเด้อ มวนโลค่ายามากายให้พายพังนีเว้น กำหรือเว้นให้หายสิ้นเสมอบุญปั้นแตงอย่าได้บกขาดแหงแรงเศร้าให้เพิ่งบุญ
จินเอ้ย
ขั้นเป็นไปนาพุทธและมีแต่สุขีเด้อพี่น้องบ้านโคกใหญ่เด้อ
เอ้ยป้า
ไพ่จะมีแนวใดซืนพระไทยทั้งนั้นอันว่าโลค่าไข่วัดไอพญาตใหญ่เจ็บน้ำหัวปวดท้องเออหายเสียงอย่าสุยั่งเด้อพี่น้องเด้อเออให้อยู่ดีมีแห้งสุขหมานร่ำรวยร่ำรวยเออบ่ให้ช่วยจะเครือเนาะพี่น้องเนาะ
สาธุ
เออนี่แมนเอ่อต้นผาปามาจากวัดศรีบัวบานบ้านโคกป่าหวายเด้อพี่น้องเด้อเออนำหน้าพาทางมา เออกะแมน เอ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าสันเนาะคือครูบาพรศักดิ์เด้อพี่น้องเด้อ
จิน สบายดี
เออเพิ่นก็อยู่
เด้อเป็นตะก้องไงได้ล่ะ
เอ่อวัดศรีบัวบานบ้านโคกป่าหวายว่าสันเนาะพี่น้องเนาะเออมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อวันงามยามดีอันหนึ่งเนาะพี่น้อง
ไปอยู่ทางโฮมก็ได้เจ้าผู้ไปอยู่เขาต้นบักยมหันนะพี่
เออถือว่ามีโอกาสดีว่าสันเนาะ
นี่ละเจ้าหันแดด
เออได้ เอ่อสละวันเวลาอาจจะมีคุณค่าเอ่อเอาบุญเอากุศลมาสู่ญาติพี่น้อง
สบายดีเด้อ
เอ่อบ้านโคกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
คำน้ำสู้เด้อมื้อนี้ก็ปีใหม่
เอ่อก็มีต้นผาป่าต้นใหญ่ๆว่าสันเนาะพร้อมด้วย เอ่อเสียงโศกเสียงซี่เอ่อเสียงโศกวัสนาสตาเนาะพี่น้องเนาะก็พร้อมด้วยเอ่อภายผูกแขนอันงามๆว่าสันเนาะพี่น้องเนาะ
สาธุโซย
เอ่อมา เอ่อสู่บรรดาญาติพี่น้อง
สาธุสมพรปากเด้ อ
เอ่อชาวบ้านโคกใจเอ่อมาฮอดแล้วว่าสันเนาะ
ว่าไงใส่ใบเซียมซีเบิดบ่
เอ่อบ่ว่าน้อยหรือใหญ่บ่ว่าเฒ่าหรือแก่ว่าสัน
ใบเซียมซีใส่
เอ่อผู้แสบผู้สาวผู้ปาผู้แพ้วเนาะได้ยินแล้วก็สนอกสนใจว่าสันเนาะเอ่อกระลุลังทางเทเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะเอ่อสมกับว่า
ถือกันได้
เอ่อเป็นคนลาวชาวพุทธเนาะพี่น้องเนาะ
สิบสอง
เอ่อถือศาสนาพุทธว่าสันได้ยิน
สิบสอง
เอ่อเสียง
ไปโอเค
เอ่อเว้าเสียงว่าว่าสันเนาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าสันเนาะเพิ่นก็สนอกสนใจเนาะพี่น้องเนาะ
มีบ่
เอ่อลุลังทางเทเข้ามาเอ่ออุปโมทนาทานว่าสันเนาะพี่น้องเนาะส่งท้ายปีเก่า
ของเฮามีบ่
เอ่อต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะกรุณาเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อผู้เสพผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว
ของเฮาสิบสอง
เอ่อหันหน้าเข้ามาเสียงโศกเสียงซี่เอ่อเสียงโศกวาสนาสตาเสียงหากูหาคิงเนาะพี่น้องเนาะ
ได้แล้ว
เอ่อว่าปีใหม่ปีนี้ว่าสันเนาะ เอ่อสิโศกสิมานสิร่ำสิรวยสิมีคู่มีคิงอยู่บ่ว่าสันเนาะเอ่ออันนี้ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะผู้สิ
แต่บ่มีก็เสี่ยงเอาไหม
เอ่อปัดพนมธนาว่าสันเนาะพี่น้องเนาะเอ่อหรือว่าผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าสันเนาะเออก็ให้เสียงโศกเสียงซี่เสียงโศกวาสนาสตาว่าสันเออเฮ็ดไร่ปีนี้สิได้แต่งน้อยหนาอยู่บ่ว่าสันเนาะเฮ็ดนาปีนี้สิมานเขาอยู่บ่ว่าสันเนาะเออหรือว่าเฮ็ดสวนมันเนาะพี่น้องเนาะ
มีเขาบ่เอา
เออหรือว่าผู้เป็นแม่ค้าเช่าขายว่าซั่นเนาะเออ ปีนี้
คือบ่พับมาป้าไว้นี่
เออปีใหม่ว่าซั่นก็สิซื้อมาง่ายขายดีอยู่บ่ว่าซั่นเนาะเออก็ให้มาเสียงโศกเสียงซี่เนาะพี่น้องเนาะเออเสียงโศกวัสนาสตาเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออบ่เป็นหยัง
เออให้โศกให้งาม
ป้า ป้าไปกินตำบักทั่วปิ้งเป็ดน้ำกัน
เออให้พุทธป้าลาไล เออไปน้ำปีเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
มาแต่ทางใด
เออสิ่งใดที่จุกเอองามว่าซั่นเนาะ
อ้ายเด้อพวกอ้ายเด้
เออก็ให้ทยอยเข้ามาเออสู่เนื้อ
ฮะฮะได้แล้วบ่เอามาให้แน่นะ
เออสู่ตัวสู่จิตสู่ใจว่าซั่นเนาะหรือว่าเข้ามาในเอ่อโคงโคเฮือนซ่านว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะให้อยู่ดีมีแฮงเออความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีว่าซั่นนะกรุณาเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ การยัง อ่านเด้ออ่านอ่านอ่านเบิ่งเบิ่งสิอ่านเบิ่ง
เออผู้อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ใกล้อยู่ไกลกายไปไกลมาว่าซั่น
ปลาเขาในเฮือนเจ้าก่อน อืม
เอออยากมาบริจาคทานอุปโมทนาทานว่าซั่น
โอ้โอ้อันนี้บ่
เออมาทำบุญร่วมศาสตร์ตักบาตรร่วมกันกรุณาเนาะพี่น้องเนาะ
สัก ค่ะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ่านอ่าน
เบิ่งมื้อนี้ปีใหม่มันสิได้อัน พรดีอยู่บ่สิอ่านเบิ่งก่อนอยู่ห่มมังยมนี่แหละ สักคติบั้นเป็นกันหายโศกพุ่นนะ หกนอฟ้ามาพ่อพบกัน กันที่สิบสองเนาะ พ่อพบกันในดงกว้างเขาวงละเวทส้มซื่นด้วยเห็นหน้าพำกัน จนอดกั้นความดีไว้บ่อยู่ ทบเท้าล่มหิวไห้ต่อกัน ข้าวดังนั่นทั้งมวลหมู่เสนา เท เทหยังจังในจีน <laughs> เทียทวงบ่มันยังอันนี้
เททวงทบ
ที่เททวงทบยาวโยมน้ำเจ้าพอหายเศร้า บรรเทาความโศกว่าซั่น หกแก้มเจ้าอภัยให้แก่กัน โทษทอฟ้า พระพอยอมพิษ ทางไมตรีต่อเติมเอาไว้
เอาบุญมาหอดจอดถึงเด้อไม่ออกเด้อ
แล้วจึงได้เชิญชวนเอาพระเวท
อ่าต้นผ้าป่า
ให้ ลาเพศ
ต้นผ้าป่าวันโคกป่าหวายเนาะ
พระหนวดไว้
อ่าต้นผ้าป่าของพระอาจารย์
ให้คืนเข้าสู่นคร
แหล่เด้อมาจากทางบ้าน
ในตอนนี้เป็นตอนหายโศก
นาจารย์เพิ่นได้มาร่วมสมทบทุนเนาะ
ไผผู้มี โชคได้บูชาไว้แม่นดีเพิ่นว่าโอ้ดีอยู่บ่
อ่า ปูเดือน วัดวันโคกป่าหวาย
ดีกันที่ยี่สิบสอง
บ่
เนาะ
แบบจบบ่ตอนจบบ่นี่
เออขอเชิญชวนอุตุญาติโยม ทางบ้าน
<laughs> ตอนจบว่าซั่น
โคกใหญ่เฮาเนาะร่วม
เอ้ ยบ่ไปกินข้าวน้ำกันบ่ล่ะ
เป็นบุญ ศีลกินทานนำกันเนาะอุตุญาติโยมเนาะ
ไม่ยังอันนี้
รถพ่อบ้านเพิ่นบ่
ปีใหม่แล้วสุขภาพเข้มแข็ง
รถพ่อบ้านบ่ โอ้ พ่อบ้านก็มาจอดไว้นี่นี่
ทำบุญทำกุศลทำบุญทำทาน
รถเอื้อตาบ่
บ่โอ้ อ่ะขอบใจเด้อล่ะเด้อ
แต่ว่าบ้านเฮานี่ก็เป็นบ้านใหญ่เนาะตุนญาติโยม
อ้าว อ่ะอ่ะ เด้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาจอดอยู่ต่อหน้า
แต่ว่า
เฮือนของ
ได้มาร่วมบุญ
สาวบุญนี่แหละ
ร่วมทานนำกันมานี่ธรรมดีหลายเด้อตุนญาติโยมเด้อ
อ่ามาจากบ้านโคกประวาย
บุญหอดจอดถึงบุญหอดยอดเกี่ยวเพิ่นว่า
เห็นทางเฮือนเฮาก็ยังบ่ได้สาบทางนี้
ปีใหม่แล้วให้สุขภาพเข้มแข็งเด้ออายุวันนะสุขภาลา
ก่อไว้ ห้าหกปีละ อืมที่เพิ่นฮ้อง
มีผายผูกคอต่อแขนนะผูกเอาบุญเอาสุ
แห่พระ
เอากุศลผลทาน
เด้
เออ เอาผลทานเถอะนี่ก็ให้เป็นทานแก้วทานทิพย์เด้อ
ไปฮอดทางใดเด้นี่เนาะเลาะไปฮอดทางใดเด้ว่ะ
ไม่ออกเด้อ ผูกไว้เฮาเด้อ
เลาะไปฮอดทางใด
ให้ลูกหลานให้เจ้าเนื้อยาวบัตรทั้งปีข่าวรวม้กันเด้อทั้งประตู
โอ มันฮ้อนเนาะ
ทั้งประโลกทั้งประไฟ
ฮอดบันไดห่มกับพักกะเซา
ทั้งขอบเขตทั้งให้
นี่แหละ <laughs>
ทั้งนอกในทั้งขว
อ่าตามสบายเด้อ โดยโดย อ่ะเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งปิ้งเป็ดก่อนจะว่าไฟใหม่เบิ่แล้วบ่จัก อืมสิลูกชายไผคือ คือรอแท้สบายดีป้าลุงก็ลูก สบายดีป้าลุงนมือเอาแว่นขึ้นก่อน สบายดีป้าลุง ป้าลุงนำ ว้าวดูสบายดีป้าลุงว้าวดูลูก
สวัสดีป้าดู
เอาพ่อกับโศกไซคนรออีกแล้ว พวกไฟโศกไซคนรอ อืมเพิ่นสิร้องเพลงอ่ะร้องดู อ่ะร้องดู อ่ะร้อง ร้องเพลงร้องเพลงโอ้เพิ่นสิกินน้ำ อ่ะอืมโอ้สิกินน้ำ โอ้ใส่แว่นหันหน้ามาพี่ร้องเพลงน่ะ อ่ะอ่ะอืม เอาห้องดังๆ ยับออกมาก่อนยับออกมาพี่จังร้อง อืม เต้นน้ำ เพิ่นร้องเพลง
ทั้งหมดว่า
ฮะ
ควรจะเหมาะ
เหือฉันออกไปไปอาบน้ำซะเออมอดก่อนอาเมสิถามอามอดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มอดก่อนแล้วจังเปิด
พ่อมาพ่อมา
มอดก่อนข่อยถ่ายคลิปก่อนข่อยถามเจ้าก่อน ฟังก่อนข่อยถามก่อน วานนี้โชคไซไปหน้าโคกมีหยังลูก
มีแมงกิโลร้าย
มีหยังอีก
กับแมงขี่หน้า
แมงยังแมงขี้หน้า
แมงขี่หน้าตอมตาตาตุนหม้อ
บักหล่าเขียวเจ้าน่ะคุ้ยออกในลูกมันจังสิได้รอ
เออไก่ร้องเพลงเลย
เอาลองด้วยค่ะ
เออ เออ เออ
ลองนะแม่
เออ
ลองดังๆ <laughs> ว้าไปเบิ่งปิ้งเป็ดเคยกันบัดนี้ ปิ้งปีกเป็ดไว้ มาโมบุญก่อนกินนี่ อืมเบิ่งแมวลักกินได้บ่จักอันนี้ ว้ายไฟไหม้ปีกเป็ด ไปส่วนหลานมากินน้ำเพิ่นก็ยังบ่ทันอยาก มีแต่คนไปเฮือนส่งสการพี่น้องไอ้นี่ นี่ปิ้งสุกแล้วตัวนี้ นี่พี่น้องมื้อนี้มื้อสงกรานต์เนาะให้ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน บุญค้ำบุญสู้เนาะผู้ใหญ่ใจดีเพราะว่าแม่ฮักพ่อฮักเอื้อยฮักอ้ายฮักเนาะให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อ เอฟ ซี บ่ว่าจะอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเบิดสุขุสุคนปีใหม่ลาวปีใหม่ไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ ปีใหม่สงกรานต์ ทั้งลูกสาวก็ชวนอยู่มื้อเช้านี่โทรชวนเพิ่นว่าน้องก็ผู้เดียวน้องก็เลยบ่ว่ามื้ออื่นสิมาว่าซั่นทาง เอฟ ซี เฮาว่าคือบ่ชวนน้องเมย์มานำมื้อวานนี่ชวนอยู่พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นอยากลงสงพระเนาะเฮาก็แล้วแต่น้องถ้าน้องอยากมาก็ให้มาถ้าน้องบ่มาก็บ่ว่าเฮาบ่อยากอันอันนั้นน้องปานใดถ้าว่าน้องใจน้องอยากมาก็บอกน้องว่าน้องจำทางได้บ่คันมาก็ให้ออกมาแต่เช้าเนาะถ้าว่าน้องมาก็บ่เป็นหยังทางแม่บุญก็ยินดีต้อนรับทางน้องเมย์พี่น้องเอ้ยอ่ะเหลืออีกสองอันสุกนี่ก็กินข้าวกินน้ำพี่น้องอากาศร้อนอบอ้าวอ่าบ่อยากห่วยเขาเลยทางในเฮือนนี่พี่น้องเอ้ยเฮ้เฮาสบุญปัดกวาดบ่อนอยู่บ่อนนอนโอ้เด้อเฮ้ถูบ่อนนอนห้องนอนก็หกโอ้ฮ้อนเมื่อคืนนี่นอนจนบ่อยากหลับฮ้อนคักฮ้อนแน่ต้องสิขาเข้ามาเบิ่งทางในก่อนแต่ก็สิมืดเด้มันยังลูก
ม่วนแห้ง
เมื่อย
ม่วนแห้ง
ม่วนแฮง
ตัวจริงวะ
คือบ่ฟ้อนซะเฮ็ดตีงแล้วถ้าเบิ่งโลดเอาฟ้อนดู
นั่งหาเพลงดู
อืมโหดำปื้อๆตารางเฮือนก็ได้
บุญบังไฟ
เบิ่ง ย่างมาเบิ่งพี่ก่อนนี่แหละทางเฮือนนี่ว้าเต้าเครื่องลูกชายแห้งนี่ยังบ่กู้อยู่นี่ตะกี้ป้าเราตำสาดนี่เนาะถ้าว่าเราได้เทพื้นหมองนี่ความฝันก็คืออยากเปิดห้านอาหารหรือว่าขายอาหารตามสั่งพี่น้องไอ้ตอนนี้อ่าแต่ก่อนนี่สาวบุญขายเฟอเนาะตอนนี้บ่มีหยังเลยอย่าหมอขายเฟอก็ยังอยู่คือเก่าบ่ได้ไปใส่โต๊ะตั้งก็เบิ่งเนี่ยเดี๋ยวสิเอาออกนอกแล้วก็สิล้างสิทำความสะอาดสิทำความสะอาดเป็นหยังกับอยากเทพื้นนี่เนาะเทพื้นนี่ก็สาบพื้นนี้จะคือเป็นเฮ็ดตั้งแต่เพิ่นทันได้เฮ็ดทางก็แต่ข้าวตะกี้เฮือนเฮามันปัดสูงกว่าทางพี่น้องเบิ่งสบุญสิเปิดประตูให้พี่ให้น้องเบิ่งเปิดให้เบิ่งอีกก่อนอ่าเพราะว่าบ่ได้ไปทางนอกอยู่แต่เฮือนเนาะว้าวกว้างเลยเฮ้นี่ถ้าเป็นไปได้นี่สิเอาขี้ดินมาใส่นี่อีกถ้ารถเพิ่นมาถ้าใจอยากเทขึ้นสูงๆกว่านี้อันนี้สั่นก็ยามันนี่ โอ้ นี่แหละพี่น้องบุลุงตุงตุ้ยจักมันยังเป็นหยังเสือลูกชายเพิ่นซักเพิ่นตากนี่ อืมแต่ก่อนนี่ขายเครื่องแล้วตะกี้ก็พอได้กินได้อยู่พี่น้องเอ้ยบ่ขันบ่ บ่คิดว่าอันได้ดวงได้หลายดอก พอได้เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเนาะตอนนั้นก็เฮาขายมาได้สองปี ที่ที่สบุญเคยเล่าให้ฟังแหละหลังจากแม่โซแม่ป่วยแล้วก็ ตายไปเบิดกวนคุณแนวพี่น้องเอ้ยบ่ตายบ่เสียแต่แม่เนาะเสียไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เงินคำที่เฮาลงทุนไปก็ เอาม้วนใส่หม้องเดียวเบิดเลยเพราะว่าแม่เพิ่น นั่นเด้ แม่เพิ่นป่วย ป่วยก็จนทนบ่ได้แล้วก็เสียชีวิตไป นี่แหละ อืม ผู้ผู้บ่าวน้อยเพิ่นออกมาได้ไหม ออกมาออกมา เอาล่องได้ไหม โอ้ย เออ อ่ะเดี๋ยวสิกินข้าวก่อนพี่น้องเลยเนาะทั้งสบุนปิ้งสุกแล้วกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้มาเด้อพี่น้องมากินข้าวบัดนี้ เพิ่งเอาผักออกก่อน สุกใส่เอ้ยเดี๋ยวแม่กินข้าวก่อนลูก สุกใส่ สุกใส่ออกเบิ่งอยู่นอกไปลูกไปเบิ่งดูขออนุญาตเด้อพี่น้อง
พยาเลย
ใช้ยาเลย ฮะ
พยาหา
เดี๋ยวพาเปิดเด้อแม่ถ่ายคลิป
พยาเพลงกองเขา
แม่ถ่ายคลิปกันเด้อเด้อกินข้าวผู้เดียว ลูกหลานก็บ่มากินน้ำเขาไปเที่ยวเบิดแหละ
เพลงกองเขาเพลงคุณกองเขา
เห็นไหม กินน้ำแม่นี่มาเด้อพี่นะ อืม มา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 กินน้ำกันเด้อ ข้าวนี่ยังละ ปิ้งปีกเป็ดนี่แหละกินอยู่ในเฮือนไผ่นี่ในว่ายังเฮือน คือมุมแท้มุมและเฮือนบ่ได้อันทาสีเนาะ
ห้องปะปง
มาแม่ลูก
ปงปีโป๊ปีโตเดิน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน ปิ้งปีกเป็ด ลูกชายไปเบิ่งไก่กันลูก
คุณอยากกลัวช่างอ้าวที่ได้อยากกลัว
อืม พูดลูกพูดนั่งซ้ำกัน <laughs> กินข้าวกันจะค่ำจักใดจังสิออกไปนั่งเล่นอยู่นอก ปิ้งเป็ด แจ่ว ว่าได้กินหลายกินคนเดียว ห้องเพิ่นก็พากันไปเฮือน ไปส่งสการเฮือนใกล้นี่แหละไปทั้งสองคน มีป้าพอซกไซ ลูกชายก็ไปนา อ้ายไปนา เสียงคนสุดแซ่บเลยฉันได้ไปพี่น้อง ก็เฮือนนั่นสีมุมมาหุยนี่ สีมันบ่พอ <laughs> ทาสีบ่พอ ออกไปโม้บุญ เพิ่นมาแผ่บุญนั่น ที่แรกบ่ฮู้เลยเปิดเพิ่นมา มาแต่ ซักเครื่องอยู่ในซักผ้าซักแพร ออกไปส่องเบิ่งหรือว่าเพิ่นมาเลยตั้งโตบ่ทันเลย เสียงตู้ทางเหนือบ่ มันเพิ่มอยู่ ผู้เพิ่นม่วนเนาะ หมู่ส่วนอยู่ทางสะบนกะบ่ได้ไป พักผ่อนก็เลยบ่อยากออกไปไส มันไปนะโมเขาได้กินเหล้ากินเบียร์ ถ้าเพิ่งได้กินแล้ว กินบ่ได้ ก็เลยบ่ไปค่ะห้าได้ไปนะโมโมกะ หาห้ากิน ทางฝั่งไทยฮะแห้งม่วนเลยนะพี่น้อง ตามเห็นในคลิปในอย่างเนาะม่วน ผู้ใดมักม่วน พวกวัยรุ่นเขาเนาะเขาม่วน ส่วนคนเฒ่าก็ เบิ่งแต่ลูกแต่หลานเล่นก็พอ โศกไซก็เล่นไปน้ำพอแล้ว อิ่มแล้วพี่น้องเนาะ ฮะคลิปนี้สบุญชีจบเพียงสำนี้ซะก่อน <laughs> นี่ว่าโอ้คือบ่มีสาระอย่างเลยไปเลยเนาะ ก็มีสำนี้แหละพี่น้อง ถ่ายลำบากน้ำเพื่อนจักสิถ่ายอย่างจักสิเว้าอย่างเนาะ ทางลูกก็พออยู่นอกพุ่น อาเดี๋ยวจะบุญจีให้พี่พน้องออกยางเลาะเบิ่งทางนอกกันบัดนี้ เขางามอิ่มนะ พี่น้องเนาะทั้งสาวบุญกะกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อย โอ้ ทางป้าทั้งหยังเพิ่นก็พากันนั่งเล่นกันอยู่กับลุงกับหยังเนาะ เฮาก็พอโชคไซก็ไปเฮือนดีพี่น้องเอ้ยหรือว่าไปส่งสการนั่นแหละ นะเคลียร์ไปเคลียร์มากับมานี่ก่อนสิมาจบคลิปเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณ ไปทาง เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าเอื้อยอ้ายแม่ ทุกๆคนเนาะที่ว่าให้กำลังใจสบุญขอบคุณขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแฮงปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เบิดสุขุสุคนเนาะให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อปีใหม่ลาวไทยเฮาเนาะบ่ว่าอยู่ไสก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮง เนาะไปแล้วสำบายดี